ก็คือต้นหนึ่งนี่ออกเป็นสิบสิบหัวในมันชาวบ้านจะมีสามหัวสี่หัวเนาะ
ใช่ครับ
อีกเทคนิคหนึ่ง ตัดตรงเนาะ เคยเห็นไหมเคยเห็นเขาปลูกมันหรือเปล่าคือ
แต่ผม
สอนสังฆราชไหมเนี่ย
ไม่ครับผมก็ เอ้ผมไปได้สมทสว่าก็ก็
อาจารย์
ไม่ถึงสิบตันอย่างเขาทำหรอกครับแต่ว่าได้ประมาณสักสี่ห้าตันแต่ก็เยอะเยอะกว่าปกตินะครับก็ปกติ
รากมันจะต่างกันเห็นไหมถ้าตัดเฉียงกับตัดตรงเนี่ย เนื้อที่ออกรากมันจะเยอะ เนาะ ตรงเนี้ยคุณว่าคุณว่าเพิ่มขึ้นเท่าหนึ่งได้ไหม
ใช่ครับ
เนาะ ก็จะทำให้ได้หัวมันเพิ่มขึ้นแล้ว ถ้าต้นมันเท่ากันนี่ของผมก็เยอะกว่าเขาเท่าหนึ่งแล้ว
แล้วใส่ปุ๋ยนะครับอาจารย์ใส่ปุ๋ยไม่ใส่
ถ้าเรา
เออ หนีบเข้าไป ปั้นเถอะ
เดี๋ยวพี่อ่า
เออ
เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบระหว่างตัด
สับอีกทีหนึ่งสับอีกทีหนึ่งพี่
ตัดตรงกับตัดเฉียง
ปั้นอีกก็ได้ เออ
อ่าเอาเราตัดไปสูง ไม้มันเล็กจัดนะ
เดินหาที่
คุยได้ครับอาจารย์
อ่าถ้าเราตัดตรงเนี่ยเนื้อที่ออกรากมันจะประมาณนี้ แต่ถ้าเราตัดเฉียงเนี่ยเนื้อที่มันจะเพิ่มขึ้น
อาจารย์ถือเทียบเทียบกันอ่านิ่งๆครับอาจารย์
นะฮะ เนื้อที่รากกับ กับเพี้ย นั้นการเพิ่มผลผลิตมันเนี่ยที่จะให้ออกรากยาเร่งรากแล้วขณะเดียวกันเราก็ใส่ยาฆ่าเพลี้ยไปพร้อมเลยนะครับเราก็แช่ไว้สักสิบนาที นะครับ แล้วเราค่อยสงขึ้นมาปลูกนะครับ ในท้องที่นะครับแล้วก็เราก็จะใส่ปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเนี่ยรองพื้นนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยหลุมหนึ่งเนี่ย เราจะใส่อยู่ประมาณหนึ่งกิโลนะครับ หลังจากใส่แล้ว โดยที่เราต้องคว่ำหน้ามันลงนะฮะ เราก็จะปักลงไปนะฮะ ลึกประมาณ อ่าเอียงเอียงอย่างนี้นะลึกประมาณสามตานะครับ นะครับ อันนี้ก็ ก็จะทำให้การแตกราก ดีขึ้นนะครับ
นาที
ถ้าเราปลูกโดยการจุ่มน้ำยาเร่งรากนะฮะแล้วเราปลูกเฉียงเนี่ย นะฮะ จำนวนหัวมันจะมากกว่ามันโดยทั่วไป มันของเกษตรกรทั่วไปเนี่ยต้นหนึ่งก็จะมีสองสามหัวเท่านั้นขณะนี้ได้เจ็ดเดือนกว่านะฮะต้นนี้เดี๋ยวเรามาดูหัวกัน นับที่กี่หัว
หนึ่ง สอง สาม
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบถ้าต้นหนึ่งเฉลี่ยสิบโลเนี่ยไร่หนึ่งเราจะปลูกเกือบสองพันต้น งั้นไร่หนึ่งก็สิบ
ค่อยดูครับ ผมดูตอนเขาเก็บแล้วของใหญ่หัว ปลูกมันสำปะหลังให้ได้ผลผลิตไร่มากกว่าสิบตันนี่ทำยังไงนะครับ
เราก็จะเริ่มจากการเตรียมดินนะฮะการเตรียมดินเนี่ยโดยเฉพาะดินทางภาคอีสานเนี่ยจะเป็นดินทรายจัดนะเราก็จะเน้นใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักเนี่ยเราก็จะเน้นว่าวัตถุดิบเนี่ยหาได้ในท้องถิ่นอย่างที่นี่ก็จะมีพวกอ่าฟิลเตอร์เค้กหรือเค้กอ้อยกับพวกกากมัน นะเราก็จะเน้นใส่ไปโดยเฉพาะถ้าเป็นดินทรายจัดหรือดินที่ปลูกมันมาต่อเนื่องยาวนานเนี่ยเราก็ควรจะใส่อย่างน้อยเนี่ยไร่หนึ่งเนี่ยสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ตัน นะครับงั้นตรงนี้ก็เรื่องถ้าเราสามารถใส่ได้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ ดินเราเนี่ยมีอินทรีย์วัตถุแล้วก็จะช่วยดูดน้ำดูดปุ๋ยไม่ให้หายไปเร็วนะครับอีกประการหนึ่งที่นี่เราก็จะเน้นเรื่องการ ตัดกิ่ง โดยเฉพาะกิ่งพันธุ์ที่จะมาปลูกเนี่ยต้องอย่าให้แก่หรืออ่อนเกินไปนะครับแล้วเราเน้นเรื่องการตัดเฉียงและปลูกเอียงเพื่อเพิ่มเนื้อที่ออกรากนะครับเทคนิคประการต่อมาก็คือเราจะมีการจุ่มน้ำยาเร่งรากเพื่อช่วยให้จำนวนรากที่ออกเนี่ยมากขึ้น นะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่อยากจะซื้อน้ำยาเร่งรากเนี่ยเราสามารถใช้พวก ขี้หมูไปตากแห้งแล้วก็เอามาจุ่มนะเอามุ้งเขียวห่อแล้วก็มาจุ่มเหมือนกันนะก็ใช้ได้เหมือนกัน ประการต่อมาเทคนิคประการต่อมาก็คือที่นี่เราจะเน้นปลูกต้นฝน นะครับก็คือประมาณเดือนพฤษภา นะครับเพราะว่าเพราะช่วงนั้นเนี่ยฝนจะตกต่อเนื่องแล้วมันเหมือนปลูกมันรดน้ำนะครับเราใช้เทวดาลดให้แต่ถ้าเราปลูกเดือนมกราเนี่ย ฝนมันจะทิ้งช่วงนะต้นมันจะไม่โตรากมันจะออกไปไม่ได้เลยก็ทำให้เราได้หัวน้อยแล้วก็หัวสั้นอันมันผมเนี่ยถ้าปลูกเดือนพฤษภาหัวจะยาวนะท่านสังเกตว่าหัวจะยาวมากอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะซึ่งพี่น้องสามารถเอากลับไปทำได้นะเรื่องการเตรียมดินนะครับเรื่อง กิ่งพันธุ์นะครับเรื่องการแช่ท่อนพันธุ์แล้วก็เรื่องระยะเวลาการปลูกนะครับแค่นี้ท่านก็จะได้ผลผลิตไร่ละเกินสิบตันแน่นอนครับ
แล้วงบประมาณในการดูแลรักษามันสำปะหลังนี่ต่างจากปกติมากไหมครับหรือว่ายังไง
อ่าจริงๆถ้าเราหาวัสดุในท้องถิ่นวัตถุดิบในท้องถิ่นอย่างอย่างเช่นที่นี่นะอ่ากากมันเนี่ยเราจะซื้ออยู่ที่ราคาประมาณตันละหนึ่งร้อยบาทนะฮะงั้นถ้าเราใส่ไปไร่ละตันเนี่ยก็ใช้ใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับเราเราจะประหยัดเรื่องของปุ๋ยเคมีลงเพราะว่าที่นี่เราจะ ปลูกครั้งแรกเนี่ยเราจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเราจะใส่ใส่ปุ๋ยเคมีก็หลังจากที่ปลูกไปได้สักประมาณเดือนกว่าสองเดือนช่วงนั้นเราหลังจากเราทำรุ่นแล้วเราถึงจะใส่ปุ๋ยเคมีหนึ่งครั้ง นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไม่ใส่อีกเลย นะฮะทำให้เราลดต้นทุนเรื่องปุ๋ยเคมีลงนะครับแล้วถ้าเรามีการเตรียมดินให้ดีเนี่ยมันเราเนี่ยจะโตเร็วมากและโดยเฉพาะเราปลูกช่วงต้นฝนเนี่ยยิ่งเร่งการเจริญเติบโตให้ดีฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากมันเราอายุสองเดือนกว่าแล้วเนี่ยมันสามารถคลุมดินได้หมดเราก็เลยจะทำรุ่นแค่ครั้งเดียวก็คือไถดายหญ้าครั้งเดียวอันนี้จะลดต้นทุนได้เยอะเพราะเกษตรกรทั่วไปเนี่ยการปลูกมันครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะทำรุ่นถึงสามครั้งนะครับใส่ปุ๋ยถึงสามครั้งแต่ของเราทำรุ่นครั้งเดียวใส่ปุ๋ยครั้งเดียว อันตรงเนี้ยมันก็จะมาชดเชยกับครั้งแรกที่เราเพิ่มต้นทุนในการเตรียมดินอันเฉลี่ยแล้วเราต้นทุนไม่ได้สูงกว่าแต่ผลผลิตสูงกว่าแน่นอนครับ